ร้านขายของชำตำบลแม่ปะ เปิดให้บริการตำส้มตำเพื่อไปทานฟรีที่บ้าน ช่วยประชาชนในสถานการณ์วิกฤตโควิดค่ะ
ผู้สื่อข่าวลงพื้นที่หลังทราบข่าว มีเจ้าของร้านขายของชำเลขที่ 58 หมู่ 9 ตำบลแม่ปะ อำเภอแม่สอด เปิดร้านให้ประชาชนสามารถมาตำส้มตำได้ฟรี เพื่อนำไปทานที่บ้าน เพื่อเป็นการช่วยเหลือลดค่าใช้จ่ายประชาชนในช่วงสถานการณ์โควิด -19 สอบถามนางสาวพัชราพลงาม อายุ 34 ปี เจ้าของร้านเปิดเผยว่าต้องการแบ่งปันช่วยเหลือลดค่าครองชีพของประชาชนในช่วงสถานการณ์โควิด -19 ซึ่งบางคนอาจตกงานหรือไม่มีรายได้ ดังนั้นจึงตั้งใจเปิดให้ประชาชนสามารถมาตำส้มตำไปรับประทานที่บ้านได้ ฟรี โดยไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น ซึ่งทางร้านจะเตรียมวัสดุอุปกรณ์ทั้งหมดให้ เพียงขอแค่มาตำและปรุงรสชาติเองตามความชอบ เพื่อไปรับประทานที่บ้าน ทั้งนี้แต่ละบ้านอาจจะส่งตัวแทนมาตำส้มตำเพื่อนำไปแบ่งปันกันต่อได้ นอกจากนี้ก็อยากจะขอความร่วมมือให้สวมหน้ากากอนามัยมาด้วย ก็จะเป็นการดี ซึ่งถือเป็นอีกหนึ่งกำลังใจของคนไทยที่ต้องการช่วยเหลือกันในยามยากลำบาก
มาให้เปิดให้เขา มาตำส้มตำนี่เพราะอะไรครับผม
อ๋อพอดีเป็นช่วงนี้มันเป็นช่วงโควิดมันระบาดมีโรคระบาดเยอะแล้วก็ได้ยินข่าวมาว่าส้มตำนี่มันแก้โควิดได้ทางร้านเรามีเครื่องมีผักมีอันนั้นอยู่แล้วค่ะก็เลยเปิดให้ลูกค้าตำฟรีค่ะแต่ว่าลูกค้านี่ต้องมาตำเองนะคะพอดีแม่ค้าก็จะแบบขายผักขายของแห้งอะไรเยอะแยะเลยก็จะยุ่งหน่อย
อืม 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 อืม
ก็เลยต้องแบบให้ลูกค้านี่ตำเองเลยค่ะ
ครับผม
เครื่องเรามีให้เพียบพร้อมเลยค่ะ
อืม
ลูกค้านี่บริการเองค่ะ
ไม่เสียค่าใช้จ่ายเลยใช่ไหมครับ
ไม่มีเลยค่ะ
คือสามารถมาตำแล้วนำไปรับประทานที่บ้านอืม
ใช่ค่ะมาตำได้เลยแล้วก็เรามีถุงให้ห่อไปกินที่บ้านค่ะเพราะว่าที่นี่แหละว่าไม่มีที่นั่งให้กินค่ะ
อืมครับผมครับ